สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไม่ได้พบกันนานกับ vindictus นะครับกับผมหอยระทมนะครับหรือว่า Guardian นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้งานยุ่งมากนะครับแล้วก็เพิ่งได้ว่างกลับมาเล่นนะครับโอเคเราจะมาทำคอนเทนต์นะครับ vindictus รัวๆนะฮะก่อนอื่นเลยต้องมาอัปเดตกันก่อนว่าตอนนี้ vindictus มี Quick Battle แล้วนะครับ Quick Battle คือเมื่อเราเข้ามาตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้านานหรือว่ายังไม่ได้ไปรับ quest นะครับคือให้เข้าไปที่โรงแรมนะครับจะมี quest แมวอยู่นะครับคุยให้จบ quest นะฮะคุยจบปุ๊บเราจะได้ Quick Battle มาครับซึ่ง Quick Quick Battle เนี่ยเมื่อเราคุยได้แล้วเนี่ยเราสามารถสร้าง battle ที่ไหนก็ได้นะครับ โดยที่กดที่ฟันเฟืองนะฮะ แล้วก็จะมี Quick Battle ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลาก ลากลงมาใส่ตรงนี้เลยครับ ลากลงมาใส่ตรงนี้ไปเลยนะฮะ เห็นปะลากลงมาใส่ไปเลยนะครับ แต่เราแค่ลากแค่อันเดียวไง โอเค เมื่อเราได้แล้วเนี่ย ไอชิปมาออกไป ออกไป โอเค ลบไปก่อน เมื่อเราลากแล้วเนี่ย เราก็กดได้เลยนะฮะ แล้วเราจะเลือกสร้างตรงไหนก็ได้ครับ เรายืนในเรายืนคาเมืองเราก็สามารถสร้าง battle ได้นะครับซึ่งมันค่อนข้างเจ๋งมากนะครับ โอเค ผมจะมาลองเล่นนะครับ สักด่านหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการซ้อมมือด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งเลยแหละนะครับ เพราะว่าไม่ค่อย เพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยงานเยอะมากนะครับ ไม่ได้ทำงานเลย เราไปเล่นด่านไหนนี่นะ เรายังไม่เคยถ่ายกันนะเราไหนนี่นะ ไหนนี่นะ ถ้าเรายังไม่เคยถ่าย หรือที่เราเคยถ่ายแล้วแต่เราก็อยากไปตบกระบาลมันต่อ ไอ้ดีฟไมล์นี่ก็ใช้ได้อยู่นะ ผมมีความผูกพันกับงูมากครับ ผมไปงูดีกว่า สร้างปาร์ตี้ ไม่เอาดีกว่า งูมันชอบแดกผม ไม่เอา งอนมันแดกกูบ่อยๆ ขอไปซ้อมตรงนี้แล้วกัน Shady Forest นะครับ ยังไม่เคยถ่ายด้วยเท่าที่จำความได้นะ raid ตรงนี้ยังไม่เคยถ่ายนะครับ นี่เราก็สร้างให้เลยอ่ะ โคตรเจ๋งนะครับ normal ปกติยาก hard ได้หมดเลยว่ะ เออ ปะ สร้างแบบ hard นะฮะ แล้วมันก็ warp เข้าเรือเลยเห็นปะครับ มันง่ายปะล่ะ ผมว่ามัน มันง่ายมากนะ มันทำให้เราเล่นสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบวิ่งวน เฮ้ย จะไปสร้างเมืองที่ลอยแฉก ไอโรเชสนั่นแหละ ผมเรียกเมืองลอยแฉก จะไปสร้างเมืองลอยแฉก เราก็ต้อง เราก็ต้องไป ไปที่เมืองโรยเจสเลยนี่ เออ ใช่ไหม นี่เราไม่ต้องไปแล้วครับ เราตรงไหนก็ได้ไง โอเค ผมจะไปโซโล่ก่อน เป็นการซ้อมฝีมือด้วย เพราะว่าไม่ได้เล่นนานมาก เดี๋ยวซ้อมเสร็จเดี๋ยวจะไปลงเหล็กกับน้องๆบ้างแล้วฮะ ผมใหม่เท่ไหม เมื่อกี้มีกระตุกได้ใช่ไหม เล่นไงวะ ลืมแล้วเนี่ย ลืมจริงจัง ว่าจะกระตุกไปไหน เพราะว่าเราเจ้าพระคุณลุนช่อง Hilder Forest Runes จะเป็นพวกจีโนมนะครับ จีโนมหรือว่าโทรวะ โทร ใช่ไหม ผมจำชื่อพวกสัตว์ประหลาดไม่ได้ เดี๋ยว กระตุกซะเยอะแยะเชียว นี่คอมกูสภาพไหนเนี่ยคอมสมัยวัดศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า ดูเก่าเก่าดูแบบแก่จังเลย ดูแบบว่าไม่ได้รีคอมนิดคอมหน่อยก็กระตุก <coughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะจัดชุดคอมชุดละแปดแสน คอมแบบนาซาใช้เน็ต ห้า หกเค ความไวก็เหมือนหนึ่งร้อยสามสิบห้า เมกะไบต์ หนึ่งร้อยสามสิบกิก มาซ้อมแบบนี้ตัวนี้ไม่น่าไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็ตีตีฟันฟันลันลันแทงๆนะครับ น่าจะไหวอยู่ จริงๆเก้าสิบของก็ฟูฟูแล้วถ้าบอกไม่ไม่ไหวนี่ก็ก็ไม่ไหวอะนะ เออ บอส บอสเออ กี่โมงแล้วห้าห้าเหรอเอ้ยห้าห้าว่ะห้าห้าว่ะ ห้าสิบห้าเราต้องขอแปลงร่างสักหน่อยหนึ่ง มันไม่ขยับเลยวะ เราโหดไปใช่ไหมที่มาสู้กับมันเนี่ย อะ ตายแล้วเหรอ ต้อง ต้อง ต้องเล่นฮีโร่ใช่ปะ คือเล่น hard รู้สึกว่า มันง่ายไปอ่ะ ช่างมันเถอะถือว่าเป็นการซ้อมมือจากการ comeback นะครับ comeback จริงๆก็ไม่ได้ไปไหนหรอกจริงๆก็ยังเล่นอยู่แต่ว่าไม่ว่างจริงๆนะครับเพราะงานเยอะมาก งานนี่ปวดหัวเลยผมนอนหกโมงเช้าทุกวัน นอนเล่นเกม <laughs> ไม่ใช่ทำงาน นะครับ ค่อนข้างยุ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวจะกลับมาทำคอนเทนต์vindictus นะครับรัวๆนะเดือนนี้จะลงประมาณอ่าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคลิปนะฮะเดือนนี้เดือนเดียวนะครับเท่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เราโปรโมทให้ก่อนเลยนะครับมีตัวละครใหม่ครับ Delia เข้ามานะครับผมจะขึ้นรูปไปให้ Delia นี่ก็ซึ่งเป็นเมียคารอกนั่นเองนะครับใครเป็นว่าเมียอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า Delia กับคารอกนะครับมีความสัมพันธ์ร่วมกันมาก่อนนะครับคือเคยอโบจะมากันมาก่อนนะครับอันนี้ประวัติของ Delia นะเคยอโบจะมากันมาก่อนแล้วก็มีลูกนะครับเป็นหลินแล้วทีเนี้ยหลินก็ไปแต่งงานกับเวลล่าแล้วก็มีลูกเป็นใครมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือประวัติของ Delia นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเป็นเมียคารอคเข้ามาแล้วนะครับก็ประมาณกลางเดือนนี้แหละนะครับไม่รู้ว่าช่วงไหนนะครับแต่ว่าอัปเดตแน่นอนเดือนนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเจอกันกับตัวละครใหม่ดีเลียเดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นซีรีส์ยาวเลยดีเลียเมีย of คารอก เอ่อการเดินทางของเมียคารอกนะครับผมนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye bye ช่วงนี้ก็มาสั้นๆง่ายๆก่อนเป็นการซ้อมมือนะครับกูจริงกูน่าจะซ้อมฮีโร่นะ สงสารมึงเหลือเกิน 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 หือ สงสารมึงเหลือเกินนั่งนอนตูดโด่งเลยอ๋อ เย่ ก้นนี่โด่งเลยนะอืมก้นนี่โด่งเลยนะ <laughs>